สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564 ค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันการงานการเงินความรักและก็สุขภาพ แล้วก็มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะให้ทุกท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะไปปรับใช้ค่ะ ดวงสีมงคลค่ะ สีมงคลเสาร์นี้นะคะ ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ เราเลือกใช้สีชมพูเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ เรื่องการงานความสำเร็จต่างๆ จะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ การเงินต่างๆนะคะ โชคลาภ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้นะคะ คือสีเขียวค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ 327 327 วันนี้การงานถือว่าสบายๆค่ะนะจะโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุยติดต่อประสานงาน หรือเราไปขอความช่วยเหลือในเรื่องการงานกับใครนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็หลายๆท่านนะคะทำงานอย่างมีความสุข สบายใจวันนี้จะไม่ค่อยมีเรื่องเครียด ไม่ค่อยมีเรื่องกดดัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูราบรื่นไปหมดเลยค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคุณเองคุณยังมองหาลู่ทางทำเงินใหม่ๆนะคะ ยังมีโอกาสที่จะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นมากกว่า1อย่าง มีโอกาสที่จะทำให้งานมันก้าวหน้า เพื่อที่จะให้เงินเรามากขึ้น คือต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์การเงินมันก็ยังดีอยู่ แต่ว่าคุณต้องวางแผนที่ไกลกว่านั้นนะวางแผนไกลกว่านั้นเพื่อที่จะให้มีการพัฒนานะคะ โดยรวมก็ยังดีอยู่ค่ะ วันนี้การเงิน ความรักคนโสดไม่สนใจนะคะแม่หมอมองว่าวันนี้คุณเหนื่อยเรื่องอื่นมากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหนื่อย มันดูมีอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะโสดสถานะไหน มันเหนื่อยที่จะไปดิ้นรนเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นคนโสดวันอาทิตย์ความรักระวังไว้ก่อน มันก็จะสบายใจกว่า คนที่มีแฟนแล้ว ถือว่าวันนี้อาจจะด้วยเหนื่อยหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะทำให้มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ระหว่างคุณกับแฟนคุณ ด้วยความที่ต่างคนต่างพยายามเอาชนะซึ่งกันและกัน เอาเป็นว่าเบาๆ <laughs> เบาๆ แล้วก็ยอมได้ก็ยอมไปก่อนกันแล้วกันนะคะ ตัวเราให้แฟนชนะไปก่อนกันแล้วกันวันนี้ หลีกเลี่ยงการปะทะสุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดี ถ้าจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะเกี่ยวเนื่องจากการทำงาน เกี่ยวเนื่องจากลักษณะงานของคุณนะ คนทำงานที่หนักในด้านไหนก็จะเจ็บป่วยในด้านนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองดีๆค่ะคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์ 4313 4313 ค่ะ การงานวันนี้ดีมากนะคะ ตัวคุณเองทุ่มเทนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีเรื่องดีๆเรื่องของการงานเข้ามานะคะ ด้วยความสามารถของคุณเอง แล้วก็บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณจะได้รับการยอมรับที่ดีด้วยวันนี้ใครที่กำลังรอข่าวดีเรื่องงานว่าฉันจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้รับผิดชอบอะไรที่มันจะก้าวหน้ามากขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีวันนี้ค่ะคือเรียกได้ว่างานคุณน่ะโดดเด่นสุดๆประสบผลสำเร็จจากที่ทุ่มเทมาเลยนะคะจะได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงดีด้วยในเรื่องงาน เงินก็ดี วันนี้มีแนวโน้มจะได้เงินฟลุกๆหน่อยนะคะนะเงินเปอร์เซ็นต์เงินค่านายหน้าเงินส่วนแบ่งเงินจากงานที่เป็นแบบว่าเป็นคนกลางหรือบางที คอมมิชชั่นหรืออะไรก็ตามแต่ที่เงินที่บางทีเราไม่ต้องเหนื่อยมันอาจจะเป็นเราเป็นแค่ตัวกลางแล้วเงินมันก็ผ่านเข้ามานะคะถือว่าวันนี้เงินคล่องตัวดีไปพูดคุย เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ความรักไม่ดีเท่าไหร่คนโสด อาจจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเพราะฉะนั้น นะคะคนโสดหลีกเลี่ยงความคาดหวังในเรื่องความรักก็พยายามใช้ชีวิตเราให้มันโดดเด่นด้านอื่นก็แล้วกันค่ะ คนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วต้องระมัดระวังปัญหานะจากความคาดหวังของเรานะเราคาดหวังว่าแฟนจะทำแบบนั้นแบบนี้เขาไม่ทำอย่างที่เราคาดหวังบางทีแฟนคาดหวังเรานะเราพอเราไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวังมันก็อาจจะมีเรื่องไม่พอใจกันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกมันก็ว่ามันก็เครียดพอสมควรกดดันพอสมควร ก็เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้นะคะเราตั้งสติดีๆปัญหาอะไรมาแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปถ้าสมมติว่ามันหนักหนาเกินไปเราก็ ประคับประคองไปก่อนเอาไว้วันหลัง วันหน้านะคะค่อยมาเคลียร์มาแก้ไขกันก็ได้เช่นเดียวกันพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกันไว้ก่อนนะคะ สุขภาพนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ หัวใจนะหรือทางเดินหายใจมันเป็นในลักษณะในส่วนช่องอกของเรานะคะนะทางเดินหายใจนะคะบางคนก็ในลักษณะที่หลอดลมนะอย่างแม่หมอเป็นไออันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หลายๆท่านนะคะมีปัญหาติดขัดเรื่องระบบทางเดินหายใจแต่ทีเนี้ยช่วงนี้มันโควิดนะเพราะฉะนั้น <laughs> ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณค่ะ 48 48 การงานวันนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งๆทรงๆนะคะแต่ว่าถือว่าไม่ได้เป็นลบนะมันก็ยังเป็นบวกอยู่เพียงแต่มันเป็นบวกลักษณะเหมือนกับว่าเราทำงานแบบประคองตัวงานยังดีงานยังมั่นคงเพียงแต่ถ้าเรามองถึงความก้าวหน้ามองถึงความคืบหน้ามันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับที่จะไปทำอะไรใหม่ๆเราคิดว่าฉันจะทำอันนั้นดีไหมจะทำอันนี้ดีไหมอย่าพึ่ง ประคองตัวไปก่อนนะคะยิ่งงานที่จะต้องใช้เงินในการลงทุนอะไรพวกนี้อย่าพึ่งนะคะเราประคับประคองไปก่อนกันแล้วกันค่ะวันนี้ต้องบอกว่าแต่ว่ายังดีอยู่นะยังมั่นคงแต่การเงินไม่ค่อยสบายใจนะหลายๆท่านอาจจะกังวลใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงวันนี้มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแหละคุณวางแผนการเงินดีอยู่แต่บางทีใจเราอดที่จะกังวลในเรื่องอนาคตไม่ได้ นะกังวลอนาคตว่ามันอาจจะไม่แน่นอนถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยคิดเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเราดูแลวันนี้ก็พอนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารยังไปได้อยู่นะการเงิน ในส่วนของความรัก คนโสดเหงา ไม่สบายใจหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะทำให้คุณคิดมากกังวลแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจเรื่องของความรักวันนี้คนโสดต้องตั้งสติดีๆหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันคงไม่สมหวังคงเสียใจโน่นนี่นั่นนะคะตั้งสติดีๆแล้วก็พยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวจะดีกว่านะคะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตให้หมดเลยนะหลายๆท่านนะคะเดินออกจากอดีตเดินออกจากความสัมพันธ์เก่าแล้วเราต้องมุ่งหน้าต่อไปในอนาคตมันมีอนาคตที่ดีรออยู่ค่ะ คนที่มีแฟนมีคู่อาจจะเจอปัญหาน้อยเนื้อต่ำใจน้อยใจนะคะคิดถึงแฟนแฟนไม่มีเวลาให้บางท่านอยู่ไกลกันบางท่านอยู่ใกล้แต่ไม่มีเวลามาพบมาคุยหรือมาอยู่ด้วยกันนะก็จะเหงาเหงาหงอยๆแล้วก็ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะ <laughs> เอาเป็นว่ามีอะไรก็พูดก็คุยกันนะคะถ้าสมมติว่า มันยังไม่มีจังหวะที่จะได้คุยได้อะไรเราก็ต้องอดทนนะคะในความรักความสัมพันธ์มันมีวันที่มีความสุขวันที่มีความเศร้านะคะ มันสลับสับเปลี่ยนกันอยู่แล้วคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ขอให้มั่นใจว่าความรักคุณยังดียังมั่นคงดีอยู่นะคะ สุขภาพนะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบก็เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยนะคะบางทีเราอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อย นะคุณเหนื่อยคุณทำงานหนักทำงานเยอะแล้วก็คล่ำเคร่งคล่ำเครียดเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้ ทำงานเบาๆสบายๆแล้วก็พักบ้างนะคะเน้นที่การพักผ่อนนะบางทีอาจจะเป็นแค่ป่วยไข้เล็กน้อยนะคะต้องร่างกายบางทีมันต้องเป็นเวลาของการชาร์จแบตนะคะคุณต้องชาร์จแบตนอนให้เต็มตาเต็มอิ่มนะคะหลีกเลี่ยงการใช้สมองหนักๆประมาณนี้เนาะแต่ว่าถือเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะเราก็รักษาตามอาการไป คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ169 169 การงานค่ะวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไม่เป็นอย่างที่คาดคิดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีคำสั่งด่วนมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในองค์กรของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกังวลใจว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหมฉันจะรอดหรือเปล่าหรือเขาจะให้ฉันออกไหมหรือว่าบริษัทจะยังไปต่อได้ไหมคือหลายสิ่งหลายอย่างนี่ต้องบอกว่า ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะไม่ต้องกังวลจนเกินไปเราเตรียมแผนสำรองไว้ได้นะคะหนักเบาแตกต่างกันไปในคนเกิดวันพุธแต่ละท่านแต่เมื่อเราเตรียมพร้อมที่จะรับมือสิ่งนี้นะคะบางทีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลให้ชีวิตเรานะ <coughs> เป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่าบางทีในกระบวนการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะมันทำให้เราแบบเราไม่ทันตั้งตัวไง <laughs> แต่พอเราดูไพ่เราดูคลิปนะคะเราก็ต้องวางแผนสำรองเอาไว้อ๋อหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเพราะว่าความคาดหวังของหลายๆคนมันแตกต่างกันไปนะคะในคนเกิดวันพุธแต่ละคนเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือตั้งสติแล้วก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ส่วนการเงิน ยังต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการเงินหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังอ้าวเงินมาช้าเงินยังไม่มานะคะหรือว่าเอ๊ะเราจะมีพอใช้จ่ายหรือเปล่าคุณเองคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่า เตรียมแผนสำรองให้รอบคอบเอาไว้ไอ้ที่คาดหวังว่าเงินจะมามันอาจจะมาช้าที่คาดหวังว่าจะมาจำนวนนี้นะคะ มันอาจจะน้อยกว่าที่เรา หวังเอาไว้เพราะฉะนั้นวางแผนสำรองค่ะมันไม่เป็นอย่างที่คาดเท่าไหร่เนาะต้องเตรียมไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ ความรักก็ดี คนโสดนะมีโอกาสที่จะมีคนพูดคุยแต่ว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในฐานะเพื่อนแต่คุณก็รู้สึกดีนะคะคุณรู้สึกดีรู้สึกว่าก็ชอบคือพอเป็นวันที่มีความสุขอะไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาหรือเปล่าคุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีที่ได้คุยกับใครบางคนนะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วรักกันดีค่ะยิ่งคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนมีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะกลับมาดีกันเหมือนเดิมด้วยเพราะว่า ความรักของคนสองคนยังมีความรักที่ดีให้กันอยู่นะคะ วันนี้ชื่นมื่นพอสมควรเลยทีเดียว สุขภาพ ต้องระวังวันนี้จริงๆคุณแข็งแรงแต่บางทีการดูแลสุขภาพการเอาใจใส่การดูแลตัวเองอาจจะอ่อนไปบ้างเพราะอะไรประมาท ตัดสินใจเร็วทำอะไรปึบปับปึบปับโดยที่บางทีเราเหมือนคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองคิดว่าอันนี้ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่เป็นไรหรอกประมาณนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนทุกๆวันนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ57ค่ะ57การงานวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปในทิศทางที่ราบรื่นนะคะมันเหมือนกับว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่คนคอยช่วยเหลือคนคอยให้คำแนะนำหรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณที่ อันนั้นก็ลูกน้องมาขอคำแนะนำคุณก็จะได้ช่วยคนโน้นคนนี้มันอาจจะมีปัญหา ขัดแย้งบ้างเล็กน้อยแต่ว่าคุณมีวิธีรับมือที่ดีวันนี้ต้องเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองของคุณนะคะคุณรู้ว่าจังหวะไหนคุณจะรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานอย่างไรถือว่า วันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคือผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนทุกอย่างมันไหลลื่นอยู่แล้วนะคะ ส่วนการเงินก็มีติดขัดบ้าง มันเหมือนกับ <laughs> เจออุปสรรคอะค่ะพอเราจะไปคุยเรื่องเงินกับ สถาบันการเงินนี้ไปธนาคารไปนู่นไปนี่ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมันดูติดติดขัดขัดมันดูวุ่นวายมันดู หงุดหงิดนะแต่ว่าถามว่ามันเป็นปัญหาหนักหรือเปล่าไม่เป็นปัญหาหนักหรอกค่ะมันแค่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเค อาจจะต้องแบบว่าพยายามที่จะตั้งสติแล้วก็เราจะไม่ไปหงุดหงิดกับเรื่องราวต่างๆนานาก็ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้น ส่วนความรัก นิ่งอยู่ คนโสดก็ทำแต่งานหาแต่เงินเราวางแผนชีวิตด้านอื่นมากกว่าเรายังไม่สนใจความรักมากเพราะฉะนั้นมันก็จะเดิมๆนะคะมีคนคุยก็คุยกันในสถานะเดิมไม่มีคนคุยก็ทำงานวนไปมันจะออกแนวนี้ คนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วความสัมพันธ์ยังดีนะคะอาจจะมีปัญหามีปากเสียงมีเรื่องจุกจิกบ้างเล็กน้อยตามประสาแบบว่า แฟนหรือเป็นคู่รักกันมันจะมีปัญหาพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าบางทีคุณเองคุณก็เหนื่อยที่จะไปวุ่นวายอะไรคุณก็อยู่เฉยๆนิ่งๆมากกว่ามันก็เลยออกแนวต่างคนต่างทำงานนะคะเรื่องจุกจิกก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องจุกจิกไปค่ะยังดีอยู่นะคะ สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดีค่ะตัวคุณเองคุณก็เริ่มที่จะวางแผนการดูแลตัวเองและวางแผนการกินการอยู่วางแผนการออกกำลังกายค่ะมันก็จะทุกอย่างก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะส่วนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะก็เดี๋ยวก็หายนะคะตอนนี้มันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเราเริ่มรู้แล้วฉันต้องปฏิบัติตัวยังไงฉันต้องรักษายังไงมันถึงจะหายนะคะทุกอย่างก็ชัดเจนมากขึ้นละนะเดี๋ยวก็หายค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์128ค่ะ128 การงานวันนี้การงานโดดเด่นมากถึงมากที่สุดนะคะทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จนะคะเหมาะสำหรับเริ่มต้นงานใหม่กิจการใหม่นะคะยิ่งคนที่ตกงานหรือคนที่กะจะไปสมัครงานอะไรวันนี้ได้แน่นอนนะคะวันนี้ได้แน่นอนใส่ความกระตือรือร้นเข้าไปให้เต็มที่นะแล้วก็บางทีเราอาจจะต้องไปสมัครงานในที่ที่มันไกลจากที่เดิมหน่อยนะคะบางทีเราก็วนเวียนอยู่แถวสมัครอยู่แถวแถวใกล้บ้านพอไกลออกไปหน่อยอาจจะต้องเดินทางหน่อยแต่มันก็มีโอกาสได้นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วงานจะก้าวหน้าดีด้วยคนที่ทำงานประจำนะอาจจะ ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะคะซึ่งงานใหม่นี้หรือความรับผิดชอบใหม่เนี่ยจะทำให้ชีวิตการงานของคุณก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะต้องว่าวันนี้มีโชคการงานมากจริงๆในส่วนการเงินก็ยังตึงๆมืออยู่นะคะยังต้องหมุนเนาะ <laughs> หมุนโน่นหมุนนี่ไปนะคะ แต่ว่าเอาตัวรอดได้มีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ว่าตัวคุณเองคุณมีวิธีหาเงินไงพอมันเริ่มตึงมือคุณก็จะมีวิธีหาเงินหมุนตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้นู่นนี่นั่นเอาตัวรอดได้เพียงแต่มันไม่คล่องตัวมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนความรักคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเขามาพูดเข้ามาคุยโดยที่เราเองเราอาจจะไม่ทันตั้งตัวนะแบบมาแบบกระทันหันเอาเป็นว่าค่อยๆดูค่อยๆคุยยังไม่ต้อง รีบสานสัมพันธ์นะคะ ก็มีโอกาสมาทางสายงานนี้แหละหรือบางทีช่วงที่เราไปพูดคุยติดต่อประสานงานก็จะได้แบบว่ามีการเริ่มต้นทีละ step ทีละ step นะคะอย่าข้ามขั้นตอน คนที่มีแฟนมีคู่แล้วค่ะความสัมพันธ์ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคุณกับแฟนถ้าสมมติว่ามีปัญหากันก็รีบคุยรีบเคลียร์นะคะอย่าปล่อยให้ปัญหามันข้ามวัน มันจะบานปลายเพราะฉะนั้นคนมีคู่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ก็ค้างคาใจอันนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องคุยต้องเคลียร์แล้วทุกอย่างจะไปต่อได้ดีนะคะในขณะคนที่แบบว่าไม่ค่อยทะเลาะกันหรอกอะไรเงี้ยก็ต้องเอาใจใส่กันให้มากขึ้นพยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้มันต้องมีการพูดมันต้องมีการกระทำนะในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไม่ใช่แบบเฉยๆนิ่งๆนะคะ สุขภาพวันนี้ก็มีเกณฑ์ไม่สบายเหมือนกันนะคะมีเกณฑ์ไม่สบายอยู่เพราะฉะนั้นอย่างคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ต้องอย่าลืมนะคะ กินยาให้ตรงตามเวลาในขณะเดียวกันการปฏิบัติตัวก็สำคัญนะคะอาหารอะไรควรงดหรือบางทีสิ่งไหนบางทีเราเคยทำเคยชินเป็นประจำบางทีรู้ว่ามันไม่ดีรู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเราก็ยังทำอันนี้ก็ต้องหยุดต้องประเมิน ดูสุขภาพตัวเองอีกทีว่าเอ๊ะที่เราทำมามันดีหรือยังปฏิบัติตัวดีพอหรือเปล่านะคะบางท่านมีโอกาสที่จะมีปัญหาแบบปวดหัว ปวดท้องหรือคนที่เป็นโรคกระเพาะนะมีกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์ค่ะ 7 1 0 7 7 1 0 7 การงานวันนี้เหนื่อยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่เฉยไม่ได้อะอันนั้นก็ต้องสู้ อันนี้ก็ต้องลุย อันนั้นก็วิ่งเต้นนะคะ คือมันเหมือนกับคุณต้องทำงานเชิงรุก อยู่ไม่เป็นสุขทั้งวันเลยทีเดียวอุปสรรคปัญหาเฉพาะหน้าก็มาเรื่อยๆนะคะ เหนื่อย แต่ว่าก็จัดการทุกอย่างได้สำเร็จสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ แต่ห้ามท้อนะ ต้องสู้ต้องอดทน แล้วก็ต้องลุยอย่างเดียวเลย ถ้าต้องการความสำเร็จคือลุยอย่างเดียวอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ จะแบบว่าเอื่อยๆเฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ส่วนเงินน่ะดีมากนะ เงินวันเสาร์คล่องตัวนะคะ มีโอกาสที่จะรับทรัพย์นะ มีโอกาสที่จะมีเงินผ่านมือค่อนข้างเยอะไม่ว่ามาจากไหนก็ตามแต่นะคะ จากการค้าขายจากการทำงานจากการทำธุรกิจต่างๆนานา มันเหมือนกับว่าอยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะคือต้องบอกว่าวันนี้เงินคล่องตัวสุดๆ เป็นไพ่ที่ให้โชคเรื่องการเงิน แต่ว่ามันก็เด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานน่ะเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เราชอบหมดแหละ <laughs> ขอให้มีเงินเข้ามาค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายคุณก็เยอะเหมือนกันนะ อาจจะจ่ายเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวค่อนข้างเยอะ แต่ก็ถือว่าอ่ะโอเค ก็มีพอใช้สบายค่ะ ความรักคนโสดยังลังเลอยู่นะว่าจะเอายังไงกับความโสดของตัวเอง อาจจะมีคนที่คุยคุยอยู่แอบชอบหรือแอบคุย แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ คุณก็ยังสองจิตสองใจ ฉันจะเอายังไงกับคนนี้ดี เอ๊ะ ฉันชอบเขาหรือไม่ชอบเขา เอ๊ะ เขาจะหลอกฉันหรือเปล่านะคะ หลายสิ่งหลายอย่างยังต้องดูกันไปยาวๆค่ะ นะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะ วันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์หน่อย ไม่คุณเซอร์ไพรส์แฟนก็แฟนเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ใครที่คิดว่าความรักความสัมพันธ์ตัวเองมันจืดชืด มันเฉยชาจังเลยอะไรเงี้ย จนกลายเป็นว่าพอมันจืดชืดมากๆก็จะเริ่มระแวงแล้ว เฮ้ยยังรักกันอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าเขามีคนอื่นหรืออะไรเนี่ย มันจะมีปัญหาตามมาเยอะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะแนะนำให้ทำความสัมพันธ์ให้มันแบบว่ามีตื่นเต้น มีหวือหวา มีซื้อของฝากเซอร์ไพรส์กัน หรือบางทีไปจองร้านอาหารกินข้าวหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจมันเต้นแรงขึ้นนะ <laughs> สำหรับคนเกิดวันเสาร์ลองดูนะคะ หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกันก็พูดคุยกันก็ด้วยคำพูดที่มันเหมือนกับตอนเราคบใหม่ๆ ให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า มันดีกว่าเดิมประมาณเนี้ยนะลองดูค่ะ สุขภาพนะคะ ถือว่าแข็งแรงดีมากนะ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายเร็วๆนี้แหละนะคะ ส่วนคนที่แข็งแรงอยู่แล้วบางทีถ้าจะมีปัญหาบ้างก็อาจจะเป็นปัญหาในส่วนของช่วงกระเพาะอาหารลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีอาจจะก็เป็นโรคตามฤดูกาลนะคะ ฝนตกก็อาจจะเป็นมีไข้ประมาณนั้นเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าออกมาดีมากๆนะคะ สุขภาพดีเป็นก็หายแป๊บเดียวนะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564 ครบถ้วนนะคะ คนเกิดทั้ง 7 วัน แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ผ่านพ้นวันนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ